ยากมากค่ะในการที่จะเตรียมตัวไปเรียนต่อแต่ละครั้งคือ มันต้องเตรียมเอกสารเยอะมาก ไม่มีความรู้ตรงนี้เลย แต่ด้วยครั้งนี้ค่ะ WIN Education เข้ามาช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ เพลงนะคะกำลังจะไปศึกษาต่อปริญญาโทที่ Henley Business School University of Reading สาขา Entrepreneurship and Innovation ใช้บริการกับ WIN Education ตอนนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับที่ปรึกษาทางด้านการเงินแล้วก็ประกันชีวิตค่ะ จริงๆ แล้วทำงานมานานแล้วเนาะแล้วก็เรามีเวลามากขึ้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างมัน flow มากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องทำตามความฝันของตัวเองสักที คิดไว้แล้วว่าอาจจะต้องเรียนอะไรเกี่ยวกับ business อะค่ะ เราก็ยังไม่รู้ว่า marketing เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า ตอนนั้นคิดอยู่ 2 ที่ก็คืออเมริกากับอังกฤษค่ะ รู้สึกว่าอังกฤษอะการเดินทางการเป็นอยู่มันง่ายกว่า น่าจะเหมาะกับเรามากกว่าค่ะ Henley Business School อะค่ะเป็นมหาลัยที่เชี่ยวชาญทางด้าน Business แล้วก็ Marketing อะค่ะ รางวัลการันตีของเขาทางด้านวิชาการเนี่ยค่อนข้างเยอะ เมืองเรดดิ้งเนี่ยนะคะเป็นเมืองที่สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบอะค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ลอนดอนด้วย ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเลือกเมืองนี้ค่ะ รุ่นน้องอะค่ะเขาเรียนที่เวสต์มินสเตอร์อยู่แล้วนะคะ ก็เขาแนะนำว่าที่เนี่ยมีเอเจนซี่แนะนำเรียนต่อต่างประเทศนะคะแนะนำมหาลัยมาประมาณ 5-6 ที่ให้เลือกว่าเราอะชอบไลฟ์สไตล์ประมาณไหน ช่วยแม้กระทั่งจองหอพักอะค่ะจัดการให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แค่เราบอกว่าเราต้องการห้องประมาณไหนพี่เขาก็หามาให้หมดเลยค่ะสำหรับในเรื่องของการเขียน SOP นะคะเอาจริงๆก็คือไม่รู้เลยว่า SOP อะคืออะไรแล้วก็ต้องเขียนประมาณไหนอะค่ะพี่วินเนี่ยแนะนำทุกอย่างเลยตั้งแต่ขั้นตอนว่าจะต้องเขียนประมาณไหน เขียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาช่วยทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ยากมากค่ะในการที่จะเตรียมตัวไปเรียนต่อแต่ละครั้งคือ มันต้องเตรียมเอกสารเยอะมาก ไม่มีความรู้ตรงนี้เลย แต่ด้วยครั้งนี้ค่ะ WIN Education เข้ามาช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ บริการที่เพลงชอบมากที่สุดก็คือพี่วินเนี่ยเขาแนะนำเกี่ยวกับคอร์สของมหาลัยที่เราสนใจว่ามันตรงกับความต้องการของเราไหม อันนี้คือเป็นสิ่งที่เพลงประทับใจมากๆค่ะ ที่ WIN Education เนี่ยมีหลายสาขามากๆนะคะทั่วกรุงเทพปรึกษาฟรีทุกขั้นตอนไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าใครสนใจก็ทักแชทไลน์มาได้เลยค่ะ